ช่องบิ๊กไบค์เด่นชัยดูใบข้าวดนตรีที่สุด
ข้อยอยากกินปีโป้
ข้อยอยากกินปีโป้
ข้อยอยากกินไมโล
อยากกินโอวัลติน
ข้อยอยากกินขนม
ข้อยอยากกินลูกชิ้น
ให้พ่อได้ยินข้อยจะส่งเงินมา ข้อยอยากกินปีโป้ ข้อยอยากกินโด ข้อยอยากกินไมโลอยากกินโอวัลตินข้อยอยากกินขนม ข้อยอยากกินลูกชิ้น ให้แม่เองข้อยจะส่งเงินมา ถือว่าลูก ขอ นอนไม่หลับ
ไม่รู้มันเป็นอะไร
นอนไม่หลับเสียงเพื่อที่ยังคืออยากรู้แต่โทรศัพท์จะเอาไป
ไม่ได้
คนคนตำรวจจะจับโอ้ยมันทรมานทำไมถึงนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ นอนไม่หลับกาแฟเราไม่ค่อยกินมันก็ยังนอนไม่หลับเรากินแค่โอวัลตินทำไมถึงนอนไม่หลับ ไอ้คนอะไรมันมีความรักเป็นเธอจะจับแต่ยังนอนไม่หลับ นอนไม่หลับไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันมีแต่ภาพร้อนร้อนว่าเราไม่รู้จะหลับอะไรเย็นแต่ที่มาฮอนโลกอื่นไม่กินมามีในถ้วยมามีนะกินมาร้อนเดี๋ยวมันร้อนเอ้ยมันร้อน เอ้ยมันร้อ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 น นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ เสื้อฟังกำลังเสร็จในเรื่องมันไม่ใจออกไปเสื้อฟังกำลังเสร็จในเรื่องว่ามีคนมาอะไร เสื้อฟังมันไม่ไหว ผมว่าได้เกิดมาหัวใจทำลาย ขออยากกินอีโต้ ขออยากกินอีโต้ ขออยากกินไมโลอยากกินโอวัลติน ขออยากกินขนม ขออยากกินลูกชิ้น ถ้าอีพ่อได้ยินก็จะโจกเงินมาขออยากกินปีโป้ ขออยากกินไมโล ขออยากกินปีโป้
จบแล้วครับท่านผู้ชม เกเป็นเกเป็นเก
ยิงเย้ายิงร้อย
โกโกวาโกเช โกโกวาโกเช โกโกวาโกเช
ไม่ใช่ ยิงเย้ายิงร้อย
อะไรวะ อิงกาลิงกามูเดอาลามูดาเมซิกา
ไม่ใช่
จบแล้วนะครับท่านผู้ชม
เอาจบเลยครับที่เราจะมา ทันทีเก็บดอกไม้ ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราต้องร่วมใจเงินปืนของพระพุทธชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์และความเสียสละของบ้านเมืองไทย
ประเทศไทยรวมมนาชาติไทย เป็นประชารัฐ ประชาไทยทุกส่วน ผู้นำนกคงไว้ได้ทั้งมวล ช่วยไทยร่วมทาง รักสมัคร ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด
เอกราชจะไม่ให้
เอกราช ไม่ให้
คุกคี
คมขี
สาเรือ
สา ม ทุกยาพิชาทวี
จะไม่ชากี
ถ้าโลประเทศอะไร
โอ้ย เขาไม่ใช่ชัยโย
ทเว ไม่ใช่ทโย
ลูกเสือเขาไปจับมือขวา
ลูกเสือเขาไปจับมือขวาไว้อยู่ใช้มาจับมือกันทางลูกเสือไปกินกล้วยครับ ลูกเสือไปกินกล้วยหนึ่งคนถามว่าเฮ้ยไปไหนกันวะ
ลูกเสือสำรอง
One two three four ลูกผมจะเป็นลูกเสือสำรองก็ไม่อยากเป็นสำรองของใครแต่ที่ทำเพื่อเธอได้ก็อยู่ในใจของเธอก็พอต้องลูกเสือจะไปจับ กูเหนื่อยเว้ย
รถซื้อแกง
พอแล้วพี่เวีย คนตีกลองเหนื่อยกว่าคนเขย่าไอ้นั่นอีก อาเป็นเจือเป็นเจือเป็นเจือ อาเป็นเจือ เพลงโทรศัพท์ เอาเพลงอะไรไหม มีได้เนาะ เงียบ แล้วหนูจะตีเพลงให้ฟัง
ตีเบลนี้ ตีเบลนี้ครับ
ไปกัน
ไปการทุกงานครับ
ไปกันเป็นเกมเหรอเว้ย ไปกันไป
ช่องบิ๊กไบค์เด่นชัยกดติดตามดูดีที่สุด